หวัดดีนะครับผมแน่มาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับแหมรอมาเป็นเดือนแล้วเครื่องอะ เดือนละตัวเองมาตอนเนี้ย ไปไหนกันหมดนะช่างต่อ
ไม่รู้
เออ โอ้รู้แล้วไปไหนอะไปอู่อื่น <laughs> อ่ะ ก็ช่วงนี้ด้วยน้ำท่วมเนาะแล้วก็ข้าวราคาไม่ดีนะครับก็พางานเงียบ ในอู่ไม่มีเครื่องสักตัวเลย เนี่ยมีที่ไหนเนี่ยอยู่ที่เนี่ย
เดี๋ยวจะเอาถูก
อืม มีแต่เครื่องโบราณแล้วเนี่ย นะครับนี่ นู่นก็ทำร้อยห้าสิบอีกตัวนึงนะครับ ขอสูตรดีป่ะ
ที่จมๆ
โอ้โห
เหมือนก็เพิ่งซื้อมาเนาะ ราคามันติดอยู่
ก็ตัวนี้นะครับ ก็จะมาอัพเป็นหนึ่งห้านะครับฝาหมุนหน้ายังมีอยู่ป่ะ ดูเลยนะ ก็อันนี้ เขาจะแปลงเป็นมือหมุนหน้าด้วย นะครับแล้วก็ ทำวาล์วโต วาล์วโตสี่สิบสี่หกนะครับ แล้วก็สีสีนี่ไม่ทำนะครับ เดี๋ยวลูกปืนดิ ปืนเดี๋ยวเช็คดูอีกทีหนึ่งลูกปืนในนะครับ ก็เดี๋ยวต้องต้องเปลี่ยนนะครับลูกลูก balance นะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับอ่า ก็จะดูเช็คลูกปืนก่อนนะครับลูกปืนนี่คืออันตรายมากนะครับก็เดี๋ยวเช็คดูเลยนะครับว่าทำไม่ดีก็เปลี่ยนหมดนะครับ เพราะว่ารถกำลังมันมากกว่าเดิมแล้วคราวนี้มันก็จะแสลงมากขึ้นนะครับ ก็ step นี้พี่ก็เอาท่อด้วยนะครับท่อไอดีเสียนะครับ แต่แคมยังไม่เอานะครับ ตอนนี้ก็ปาไปสามหมื่นกว่าแล้วโอ้โหเยอะนะครับนี่ มีสามหมื่นต้นๆนะครับเนี่ยตัวเนี้ยนะครับ ก็ถ้าเป็น step หนึ่งห้านะครับถ้า เอาแค่เป็นหนึ่งห้าแล้วมีแค่ชุดสปริงนะครับ จะอยู่ไม่เกินสองหมื่นห้าพันบาทนะครับสำหรับ อี ที นะครับถ้าทำนะครับ อี ที เก้าห้า อี ที หนึ่งร้อยสิบ อี ที หนึ่งร้อยสิบห้า อาร์ ที หนึ่งร้อย อาร์ ที หนึ่งร้อยยี่ อาร์ ที หนึ่งร้อยสิบเนี่ย ราคาเดียวกันหมดนะครับ จะอยู่ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน นะครับ แต่ ถ้าเพิ่มเติมคือหนึ่งมีวาล์วโตนะครับมันก็จะบวกเพิ่มไปอีก สองพัน กว่าบาทนะครับ อ่าแต่มีฝาข้างตัวนี้ถ้าเป็น อี ที หมุนกลางต้องการหมุนหน้าก็เพิ่มไปอีก สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่มีแคมก็เพิ่มไปอีก สองพัน กว่าบาทท่อก็อีก สามพัน กว่าบาท รวมแล้ว ห้าหมื่น พอดีนะจ๊ะต่อ <laughs> ดูแล้วไม่คุ้ม <laughs> เยอะจัดนะครับ อ่ะก็ข้อดีของ อี ที นะครับทำไมถึงต้องเอา อี ที มาทำนะครับ อันนี้ผมจะบอกเลยนะครับอ่างเนี่ยสำคัญมากนะครับอ่างเนี่ยมันชอบแตกนะครับสำหรับเครื่อง อาร์ ที นะครับ แต่ อี ที เนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับแล้วพวกบ่าลูกปืนพวกเนี้ยมันจะ มันจะเป๊ะกว่านะครับมันจะแน่นกว่าหรือเหล็กมันดีกว่าแหละพูดง่ายๆนะครับ เพราะตอนคว้านนี่ผมจะรู้เลยว่ามันดีไม่ดีนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ได้ขออนุญาตลื้อแป๊บนึงครับผม อ่ะนะครับก็โหไวจังวะ ผมคว้านอ่างเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ช่างเขาก็เริ่มประกอบแล้วอันนี้ลูกปืนใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับไปดูลูกปืนก่อนเนี่ยลูกปืนใหม่นะ แล้วก็ใส่แผ่นถ่วงข้อให้แล้วเรียบร้อยนะครับกันสั่นนะครับอ่า ก็ตอนนี้เดี๋ยว ฝาสูบก็ของ เอ็น แอล อาร์ เหมือนเดิมนะครับ แยงพอร์ตให้แล้วเรียบร้อย วาล์วสี่สิบ สี่หกนะครับนี่ อันนี้ปอกอ่าลูกลูกสูบแท้นะปอกลูกแหวนแท้นะครับ แต่ก้าน เอ็น แอล อาร์ เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝาข้าง แล้วก็สเต็ปสปริงสามตัวนะครับนี่ครับตัวในตัวหนึ่งแล้วนอกตัวหนึ่ง นี่นะครับ แล้วก็ ลูกปืนนี่ใหม่หมดเลยนะครับนี่ แน่นตึ๊บนะครับ อ่ะอันนี้ลูก balance ก็เปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้จะใช้เป็นของ เอ็น แอล อาร์ ทั้งหมดนะครับ อ่าลูกปั๊มหัวฉีดนะครับ ยกเรือนนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้
โอเค
อ่ะเดี๋ยวต้องทากาวสักนิดนึงนะครับตอนใส่นะครับอ่า กันที่ว่า บางทีถ้าเกิดว่ามันเป็นยังไงขึ้นมามันก็ยังมีกาวนะครับ ทาเยอะจังวะ
เดี๋ยวไม่อยู่
อ่ะเดี๋ยวช่างเขาประกอบแป๊บนึงนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเจ้าของโทรมาแล้วนะครับมาถามงบประมาณแล้วนะครับก็น่าจะอยู่สามหมื่นนิดนิด นิดเท่าไหร่วะนิดนิดอีกเก้าพัน
ชอบอ่ะ
เออ ตัวนี้คาดว่าน่าจะจบอยู่ประมาณสามหมื่นนะครับหรือสามหมื่นกี่ร้อยอะไรเงี้ยไม่เกินไม่เกินสามหมื่นพันอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็ตี turn อะไรด้วยนะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนเยอะนะครับก็ถือว่าขาดแคมอย่างเดียวเลยทั้งเครื่องนะครับเนี่ยท่อเธออะไรครบหมดนะครับ มา ดูดิ รูปดิรูปดิ ฝีมือนี่มันพัฒนาขึ้นมาวะเนี่ย อือหือเอาฉากมาจับเลย
อืม
ไปไหม
อืม
อ่ะ อ่ะตามนั้นเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึงนะครับผม อะไรเนี่ย
ราคาเครื่องเหรอ
หมื่นห้าพันนานนะไปซื้อเครื่องเข้ามานะหมื่นห้าพันเลยเนี่ย แล้วซ่อมอีกสามหมื่นก็ประมาณสี่ห้าหมื่น <laughs> โอ้ เอาว่ากันไปนะครับ อ่ะนี่นะครับลูกสูบเรียบร้อยนะครับใส่แล้วแหมยุให้เอาแคมยุไม่ขึ้น <laughs> ออกงบเยอะนะครับ แหมหมดเยอะแล้วนะครับ อันนี้ตุ้มใช้ตุ้มเดิมเนาะเพราะว่าของเดิมนี่เป็นเหล็กหล่ออยู่แล้วนะครับตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องไล่เบานะครับ ไม่ต้องไม่ต้องดามนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะนะครับตอนนี้เสร็จเรียบร้อยอันนี้จูนเรียบร้อยแล้วไง อ่ะน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ หมุนขึ้นเลยปะเนี่ย
ขึ้น น่าจะค่ำๆเขามาว่ะเขาเขาปั่นนายสิบไร่
ฮะ อ๋อเขาบอกไง ของเราก็มีอ่ะ ไอ้ตรงนี้ของเราก็มีอ่ะตัวดึงกลับไปดูนั่นแหละ เอาติดใหม่ที่ทาง ยังไม่ได้เบิร์นเลย ดับไปแล้ว พอได้ไหมล่ะช่างต่อ
เดินไป
มันขึ้นไหม
ขึ้นเลย
เอา เขามีโมเล่มาเปล่าวะ รอพลาดจับสักหน่อยได้ยังพอตู้ไหม ไอ้เฮ้ยตองสปริงของมันเลยไม่ใช่สปริงตัวนี้ ตัวมันเล็กกว่านี้ สปริงอะไรนะสปริงกวนานะเอามาทำอะไร ไม่ใช่ตัวมันน้อยตัวนิดเดียวไปดูเครื่องอีทีเครื่องอื่นน่ะ โน่นโน่นไปดูเครื่องโน่นเครื่องเราอ่ะ มันมีขายเป็นมันเลย อ่ะ อ่ะลอง อ่ะพอ เออนี่มันวาล์วโตด้วยเนาะ ไม่อยู่เลยหลวมเลย ขันใหม่ด้วย ไม่อยู่แล้ว หลวม
เข้าไปได้อีก
อ้าวไม่ดับอีกเลย ลองขาด มันต่ำไปมั้ง ไม่ได้อะมันต้องสารัดมันไม่ได้อะแสดงว่าสวมลึกเกินน่ะ ลองขายเอาไปก่อนถ้าคอมันเว้าไปนี่ก็เรียบร้อยแล้ว คอมันเว้าอ่ะ เออเอาสูงหน่อยสูงหน่อย ไอเนี้ยต้องสูงหน่อย ไอเนี้ยต่ำๆลงมาหน่อยแต่ไอเนี้ยต้องสูงหน่อย เออเอาเอาประมาณนี้ เอาถนัดช่างเอา จะอยู่ไหมเนี่ยดูทรงแล้วอ่ะ อยู่วะ อ่ะเดี๋ยวแก้กันใหม่ อ่ะโอเคนะครับก็ เสียงก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้แผ่นชิมนี่จบไปห้าแผ่นแล้วนะครับแข่งมันไหมล่ะ เออนั่นแหละของเขาละ งงเลยไม่เคยเห็น อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่ะ ขอคลิปนี้เดี๋ยวขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ